ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ
เมนูวันนี้นะครับจะมาทำหูหมูผัดเครื่องแกงใส่ถั่วพู อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเปิดแก๊ส แล้วก็ใส่น้ำเปล่า ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องแกง ลงไป ผัดให้ละลายก่อนครับแล้วรอให้กลิ่นมันหอมก่อนแล้วใส่หูหมูลงไปนะครับ พอเครื่องแกงเริ่มหอมแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะใส่หูหมูลงไป หั่นพอคำนะครับหั่นชิ้นบางๆแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้สุกเลยครับให้มันเข้าเนื้อก่อน เติมน้ำนิดนึง พอเริ่มเข้าเนื้อแล้วผมก็จะโรยด้วย กระชายขาว ไปหั่นซอย เป็นเส้นๆนะครับ ผัดให้สุกก่อนนะครับ หอมมากอร่อยครับ พอกระชายสุกแล้วผมก็จะตามด้วยถั่วพู ถั่วพูถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนนะครับ โอเคผัดให้สุกเลย เติมน้ำนิดนึง โอเคแล้วก็ผัดให้เข้ากันครับให้สุก ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยเตรียมตัวทานได้เลยปิดแก๊ส ใส่จานได้เลยครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเมนู
เรียบร้อยแล้วนะครับหูหมูผัด
หูหมูผัดถั่วพูใส่กระชาย
ถั่วพูเครื่องแกงนะครับ
ผัดเครื่องแกง
ช่วยกดติดตามขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์
ครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งไลค์
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ
แชร์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ